ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ในกลุ่ม วี ไอ พี และพี่ๆที่ติดตามในช่องทาง YouTube ในช่องบักหนึ่งบอลเต็งครับสำหรับวันนี้ครับวันที่ ยี่สิบหก เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ บักหนึ่งมีฟุตบอลมาฝากพี่สามคู่เช่นเคยครับ เริ่มจากคู่แรกครับ เป็นคู่ระหว่างทอฮัตตันครับ เปิดบ้านพบกับทางด้านทีวเดอร์ครับ คู่นี้ลงทำการแข่งขันในเวลาเที่ยงคืนครับของบ้านเรา คู่ต่อมาครับเป็นคู่ระหว่างดันดาครับ เปิดบ้านพบกับทางด้านเซนต์แพทริกครับ คู่นี้ทำการแข่งขันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ และคู่สุดท้ายครับเป็นคู่ระหว่างแชมล็อกโรเวอร์ครับ เปิดบ้านพบกับทางด้านเดอรี่ซิตี้ครับ คู่นี้ทำการแข่งขันในเวลาตีสองของบ้านเราครับ และก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังครับ บักหนึ่งขอกำลังใจจากพี่ๆสักคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe ก่อนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำผลงานครั้งต่อไปของบักหนึ่งด้วยครับ และสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นนะครับ ยังไม่มีกลุ่มให้แนวทางฟุตบอลนะครับ สามารถ add ไลน์มาได้ครับที่ แอท ที ดี อี ดี เอ็น โอ หนึ่ง ครับ หรือว่า แอท ทีเด็ดโน หนึ่ง นั่นเองครับ อย่าลืมมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ในกลุ่มของเราครับ รับประกันพาบวกทุกวันแน่นอนครับ อยู่ที่พี่ๆจะจัดสรรงบประมาณครับ และมีระเบียบวินัยในการเล่น และก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆในกลุ่ม วี พี ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาและคืนก่อนๆด้วยนะครับ ก็สามารถไปถึงฝั่งฝันกันทุกท่านเลยนะครับ บักหนึ่งบอกนะครับ ในกลุ่ม วี พี ของเราไม่ทำให้พี่ๆผิดหวังครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับ เป็นคู่ระหว่าง เอฟ ซี โทฮัตตันครับ เปิดบ้านพบกับทางด้านทวาเดอร์ ไอ เอฟ ครับสำหรับบอลคู่นี้ครับทางด้านเจ้าบ้านอย่าง เอฟ ซี โทฮัตตันครับ พวกเขาอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางครับ ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สิบสาม นัด ชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ไปเพียง หนึ่ง นัดครับ ลูกได้เสียครับ พวกเขาได้ สามสิบสอง เสียไป แปด มี สามสิบ แต้มครับ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างทวาเดอร์ ไอ เอฟ ครับ พวกเขาอยู่อันดับที่ เก้า ของตารางครับ ลงเล่นไปแล้ว สิบสาม นัดครับ ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ไปถึง เจ็ด นัดครับ ลูกได้เสียพวกเขาได้ สิบเอ็ด เสีย สิบเจ็ด ครับ มีเพียง สิบหก แต้มเท่านั้นครับ ก่อนอื่นเลยครับ เรามาดูที่ฟอร์มการเล่นและผลงานในเกมลีกของพวกเขานะครับ สิบ นัดล่าสุด เริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านอย่าง เอฟ ซี โทฮัตตันครับ ฟอร์มการเล่นพวกเขาและผลงานในเกมลีก สิบ นัดล่าสุดครับ พวกเขาเองครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง หก นัดครับ เสมอไป สาม และแพ้เพียง หนึ่ง นัดเท่านั้นครับ ส่วนทางด้านฟอร์มโดยรวมพวกเขา สาม นัดล่าสุดครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ หนึ่ง นัดครับ เสมอไป หนึ่ง และแพ้ไปเพียง หนึ่ง นัดเท่านั้นครับ และเป็นนัดล่าสุดครับที่พวกเขาเปิดบ้านพบกับทางด้านทอน ไอ เอฟ ครับและแพ้กับทางด้านทอน ไอ เอฟ ครับไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองครับและเป็นนัดล่าสุดครับที่พวกเขาแพ้ครับมาต่อกันที่ฟอร์มการเล่นและผลงานเกมในบ้านของพวกเขาห้านัดล่าสุดครับสำหรับเกมในบ้านพวกเขาห้านัดล่าสุดพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงสามนัดครับเสมอไปหนึ่งและแพ้เพียงหนึ่งนัดเท่านั้นครับ ส่วนทางด้านผลประกอบการครับเกมในบ้านพวกเขาห้านัดล่าสุดครับพวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนไปได้เพียงสามนัดครับและขาดทุนไปสองนัดครับซึ่งสองนัดล่าสุดครับเกมในบ้านพวกเขาพวกเขายังไม่ทำกำไรสองนัดติดๆแล้วครับเริ่มจากเกมที่พวกเขาเปิดบ้านเสมอกับทางด้านลุน บี เค ครับไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ซึ่งในเกมนั้นพวกเขาขึ้นเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกครับและเสมอกันไปทำให้พี่ๆขาดทุนครับ และนัดล่าสุดครับพวกเขาเปิดบ้านแพ้กับทางด้านทอนในทอนไอเอฟครับไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองครับและในเกมนั้นพวกเขาขึ้นเป็นต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครึ่งครับและทำพี่ๆขาดทุนไปครับซึ่งเป็นสองนัดล่าสุดครับที่พวกเขาขาดทุนสำหรับเกมในบ้านพวกเขาครับ เรามาต่อกันที่ทีมเยือนครับอย่างทางด้านทวาลเดอร์เอฟครับ ฟอร์มการเล่นและผลงานพวกเขาสิบนัดล่าสุดในเกมลีกครับพวกเขาเองครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงสี่นัดครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปถึงห้านัดด้วยกันครับส่วนฟอร์มการเล่นโดยรวมพวกเขาสามนัดล่าสุดครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียงหนึ่งนัดครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งนัดครับ ซึ่งนัดล่าสุดครับพวกเขา เปิดบ้านเสมอกับทางด้าน ไอ เค Order Ward ครับไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับมาดูกันต่อที่ฟอร์มและผลงานการเล่นในเกมเยือนพวกเขาห้านัดที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงสองนัดครับและแพ้ไปถึงสามนัดด้วยกันครับ ส่วนทางด้านผลประกอบการครับเกมเยือนพวกเขาห้านัดที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนไปได้เพียงสองนัดเท่านั้นครับและขาดทุนไปถึงสามนัดด้วยกันซึ่งเกมนัดสุดท้ายครับที่พวกเขาออกไปเยือนทางด้านนอร์บี้ ไอ เอฟ ครับพวกเขาสามารถเอาชนะทางด้านนอร์บี้ ไอ เอฟ ครับไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อสองซึ่งในเกมนั้นครับพวกเขาขึ้นเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกครับและสามารถเก็บชัยชนะไปได้ครับและทำกำไรกับพี่นักลงทุนเป็นนัดล่าสุดของพวกเขาครับและสุดท้ายครับที่ผลงาน Head to Head ของทางด้านเจ้าบ้านอย่างทอนฮัตตันครับที่เคยเปิดบ้านพบกับทางด้านทวาเดอร์ ไอ เอฟ ครับ หกนัดครับที่ผ่านมาเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่าง ทอนฮัตตันครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้สามนัดครับเสมอไปสองและแพ้เพียงหนึ่งนัดเท่านั้นครับ ส่วนทางด้านผลประกอบการเกมในบ้านของทางด้านทอนฮัตตันครับที่เปิดบ้านพบกับทางด้านทวาเดอร์ ไอ เอฟ ครับหกนัดที่ผ่านมาพวกเขาทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนไปได้สามนัดครับและขาดทุนไปสามนัดด้วยกันครับซึ่งนัดล่าสุดครับที่พวกเขาเจอกันครับในวันที่หกเดือนแปดปีสองพันยี่สิบสองครับ พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางด้านทวาอาเดอร์ ไอ เอฟ ครับไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ และในนัดนั้นครับพวกเขาขึ้นเป็นต่อที่ราคาปอปาครับและสามารถทำกำไรให้กับพี่ๆนักลงทุนได้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ผลการเปรียบเทียบอัตราต่อรองนะครับของราคาเอเชียนแฮนดิแคปครับก่อนเปิดตัวครับราคาอยู่ที่หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งครับทางเจ้าบ้านค่าน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ ครับทีมเยือนค่าน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง ครับ และตอนเปิดตัวครับราคาอยู่เท่าเดิมครับค่าน้ำก็อยู่เท่าเดิมเช่นเดียวกันครับ ส่วนทางด้านราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ครับราคาก่อนเปิดตัวครับชี้ไปทางด้านเจ้าบ้านครับค่าน้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ครับ ราคาเสมอครับอยู่ที่ สี่จุดสี่ศูนย์ และราคาค่าน้ำของทีมเยือนอยู่ที่ ห้าจุดห้าศูนย์ ครับ ส่วนราคาที่ตลาดเปิดออกมาตอนนี้ครับ ค่าน้ำทุกอย่างอยู่เท่าเดิมครับ ส่วนทางด้านสูงต่ำเต็มเวลาครับก่อนตลาดจะเปิดครับอัตราสูงต่ำอยู่ที่สามลูกครับ ค่าน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับและค่าน้ำราคาต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า ครับซึ่งเรทราคาและค่าน้ำนี้ครับยืนพื้นจนถึงตอนตลาดเปิดครับผมและสำหรับค่ำคืนนี้ครับ เรทราคาบอลเปิดอยู่ที่ทางด้านเจ้าบ้านครับ เป็นต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งครับ สูงต่ำครับเปิดอยู่ที่สามลูกครับ ส่วนทางด้านราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ครับ ราคาให้ไปทางด้านเจ้าบ้านครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ครับ สำหรับบักหนึ่งครับบอลคู่นี้บักหนึ่งขออยู่ทางด้านเจ้าบ้านครับเป็นต่อมาแค่เพียงหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งครับยังไงซะทางด้านเจ้าบ้านมีแน่ครับสองลูกและให้เน้นไปทางด้านสกอร์สูงครับต่อมาเพียงแค่สามลูกครับบักหนึ่งมั่นใจครับบอลคู่นี้มีเกินสามลูกแน่ๆครับ เรามาต่อกันคู่ที่สองนะครับอยู่กันที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับเป็นคู่ระหว่างดันดาครับเปิดบ้านพบกับทางด้านเซนต์แพทริกแอตเลติกครับ สำหรับบอลคู่นี้ครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างดันดาครับพวกเขาอยู่อันดับที่ห้าของตารางลงเล่นไปแล้วทั้งหมดยี่สิบสองนัดครับชนะไปสิบเสมอห้าแพ้ไปเจ็ดครับลูกได้เสียพวกเขาได้สามสิบสามครับเสียยี่สิบเก้ามีสามสิบห้าแต้มครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเซนต์แพทริกครับพวกเขาอยู่อันดับที่สามของตารางครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดยี่สิบสองนัดครับชนะสิบสองเสมอสองแพ้ไปแปดครับลูกได้เสียครับพวกเขาได้สามสิบแปดเสียสามสิบมีสามสิบแปดแต้มครับ เรามาเริ่มกันที่ฟอร์มการเล่นโดยรวมและผลงานในลีกพวกเขาสิบนัดล่าสุดครับ เริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านอย่างดันดาครับ ฟอร์มการเล่นของพวกเขาและผลงานสิบนัดล่าสุดครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงหกนัดครับเสมอไปเพียงหนึ่งนัดและแพ้เพียงแค่สามนัดครับสำหรับฟอร์มโดยรวมพวกเขาสามนัดล่าสุดครับพวกเขายังไม่แพ้ทีมใดครับในลีกพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้สามนัดติดต่อกันครับ ซึ่งในเกมล่าสุดครับพวกเขาออกไปเยือนทางด้านด็อกเฮด้ายูไนเต็ดครับและสามารถเอาชนะทางด้านเจ้าบ้านอย่างด็อกเฮด้าครับไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางด้านผลงานและฟอร์มในบ้านพวกเขาห้านัดล่าสุดครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงสามนัดครับและเสมอไปเพียงสองนัดเท่านั้นครับ สำหรับพวกเขานะครับเกมในบ้านห้านัดล่าสุดครับพวกเขายังไม่แพ้ทีมใดเลยนะครับถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งครับสำหรับเกมในบ้านพวกเขาห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาครับซึ่งในเกมล่าสุดครับ พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางด้าน ยู ซี ดับลินครับไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการครับเกมในบ้านพวกเขาห้านัดที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนไปได้ถึงสี่นัดด้วยกันครับ และเสมอตัวไปหนึ่งนัดครับ สำหรับเกมในบ้านของทางด้านดันดานะครับ ห้านัดล่าสุดครับพวกเขายังไม่ขาดทุนนะครับพวกเขายังทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนต่อเนื่องครับสำหรับเกมในบ้านพวกเขาเรามาต่อกันที่ฟอร์มโดยรวมและผลงานของทางด้านผู้มาเยือนอย่างเซนต์แพทริกครับ ผลงานสิบนัดล่าสุดของพวกเขาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงเจ็ดนัดครับและแพ้ไปสามนัดด้วยกันครับ สำหรับฟอร์มโดยรวมของเขาสามนัดล่าสุดพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้สองนัดครับและแพ้เพียงหนึ่งนัดเท่านั้นครับซึ่งนัดล่าสุดครับพวกเขาเปิดบ้านพบกับทางด้านเชลบอนครับและสามารถเอาชนะเชลบอนไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางด้านผลงานและฟอร์มในเกมเยือนพวกเขาห้านัดล่าสุดครับพวกเขาเองสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงสามนัดด้วยกันครับและแพ้ไปสองนัดครับซึ่งในเกมล่าสุดครับพวกเขาออกไปเยือนทางด้านด็อกเฮด้าครับและแพ้กับทางด้านด็อกเฮด้าด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนผลประกอบการเกมเยือนพวกเขาห้านัดที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนไปได้ถึงสามนัดครับ เสมอตัวไปหนึ่งครับและขาดทุนไปหนึ่งครับ และนัดที่ขาดทุนครับเป็นนัดล่าสุดที่พวกเขาออกไปแพ้กับด็อกเฮด้าครับซึ่งในเกมนั้นเป็นทางด้านด็อกเฮด้าครับ เป็นต่ออยู่ที่ราคาปอปาครับ และก็เป็นเกมเยือนนัดล่าสุดของพวกเขาครับที่ไม่ทำกำไรให้กับพี่ๆนักลงทุนครับและสุดท้ายครับที่ผลงาน Head to Head เกมในบ้านของดันดาครับที่เปิดบ้านพบกับเซนต์แพทริกมีทั้งหมดเก้านัดครับ และเก้านัดที่ผ่านมาครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างดันดาครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้สี่นัดครับเสมอไปสามและแพ้ไปเพียงสองนัดเท่านั้นครับ ส่วนทางด้านผลประกอบการเกมในบ้านของพวกเขาที่เจอกับเซนต์แพทริกครับเก้านัดที่ผ่านมาพวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนไปได้เพียงสามนัดเท่านั้นครับและขาดทุนไปถึงหกนัดด้วยกันครับและในนัดล่าสุดครับเกิดขึ้นในวันที่สี่เดือนมีนาคมปีสองพันยี่สิบสามครับ พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางด้านเซนต์แพทริกครับไปได้ด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์ครับซึ่งในเกมนั้นครับราคาอยู่ที่เสมอครับและพวกเขาทำกำไรกับพี่นักลงทุน ในนัดล่าสุดได้ครับและเรามาดูกันที่ผลเปรียบเทียบอัตราต่อรองราคาเอเชียนแฮนดิแคปครับ ระหว่างก่อนเปิดตลาดครับและตอนเปิดตลาดครับสำหรับราคาเอเชียนแฮนดิแคปครับก่อนเปิดตลาดครับอยู่ที่ราคาเสมอครับ ค่าน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนครับค่าน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ ครับและสำหรับทางด้านราคาต่อรองครับ ไม่ขึ้นไม่ลงครับอยู่ที่เดิมครับส่วนทางด้านราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ครับก่อนเปิดตลาดครับ ค่าน้ำเจ้าบ้านชนะอยู่ที่ สองจุดหกห้า ครับ เสมออยู่ที่ สามจุดห้าศูนย์ ครับ และสุดท้ายที่ค่าน้ำทีมเยือนชนะครับอยู่ที่ สองจุดสามเก้า ครับและสำหรับราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ครับเปิดตลาดราคาอยู่เท่าเดิมครับไม่ขึ้นไม่ลงครับ สุดท้ายครับที่ราคาสูงต่ำเต็มเวลาครับก่อนเปิดตลาดครับเปิดอยู่ที่สองลูกครึ่งครับ ค่าน้ำสกอร์สูงครับ ให้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ครับ ส่วนค่าน้ำสกอร์ต่ำครับให้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ และเปิดตลาดมาราคาค่าน้ำยังเท่าเดิมครับไม่ขึ้นไม่ลงครับและสำหรับเกมในคืนนี้ครับเรทราคาเปิดอยู่ที่ทางด้านเจ้าบ้านเป็นต่อราคาเสมอนะครับ สูงต่ำครับเปิดอยู่ที่สองลูกครึ่งครับ สูงต่ำแรกครับเปิดอยู่ที่หนึ่งลูก สำหรับบักหนึ่งเองครับบอลคู่นี้บักหนึ่งขอเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านอย่างดันดาครับ มั่นใจครับว่าพวกเขาเอาอยู่ครับ และบอลคู่นี้ครับอาจจะมีสกอร์สามลูกขึ้นไปครับยังไงบักหนึ่งลุ้นไปทางด้านสกอร์สูงด้วยครับ และเราก็เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับเรายังอยู่กันในไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับเป็นคู่ระหว่างแชมร็อกโรเวอร์ครับเปิดบ้านพบกับทางด้านเดอร์รี่ซิตี้ สำหรับบอลคู่นี้ครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างแชมร็อกโรเวอร์ครับพวกเขาอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดยี่สิบสองนัดครับชนะสิบสองเสมอเจ็ดแพ้ไปสามครับลูกได้เสียครับได้สี่สิบหกเสียยี่สิบมีสี่สิบสามแต้มครับ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างเดอร์รี่ซิตี้ครับพวกเขาอยู่อันดับที่สองของตารางครับลงเล่นไปแล้วยี่สิบสองนัดครับชนะสิบเอ็ดเสมอหกแพ้ไปห้าครับ ได้เสียพวกเขาได้สามสิบเสียสิบหกมีสามสิบเก้าแต้มครับ เราจะมาเริ่มกันที่ฟอร์มโดยรวมและผลงานในเกมลีกของทั้งคู่ครับสิบนัดล่าสุดเริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านอย่างแชมร็อกโรเวอร์ครับ ฟอร์มพวกเขาและผลงานสิบนัดที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้เจ็ดนัดครับเสมอหนึ่งและแพ้เพียงสองนัดเท่านั้นครับ สำหรับฟอร์มโดยรวมพวกเขาสามนัดล่าสุดพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงสองนัดครับและเสมอไปเพียงหนึ่งนัดเท่านั้นครับ ซึ่งสามนัดล่าสุดพวกเขายังไม่แพ้ใครครับ และนัดล่าสุดครับพวกเขาออกไปเยือนทางด้านโบฮีเมียนครับและเสมอกับทางด้านโบฮีเมียนไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นและผลงานเกมในบ้านพวกเขาห้านัดล่าสุดครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดครับและแพ้ไปเพียงหนึ่งนัดเท่านั้นครับซึ่งในสองเกมล่าสุดของพวกเขาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้สองนัดติดๆครับซึ่งเริ่มจากพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางด้านดันดาร์ครับไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับและนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางด้าน ยู ซี ดับลินครับไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนทางด้านผลประกอบการเกมในบ้านพวกเขาห้านัดที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนไปได้สามนัดครับ เสมอตัวหนึ่งครับและขาดทุนไปหนึ่งนัดครับ ซึ่งสองนัดล่าสุดครับที่พวกเขาเปิดบ้านชนะทางด้านดันดาครับและล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านชนะ ยู ซี ดับลินครับสองนัดล่าสุดครับเป็นนัดที่เขาทำกำไรกับพี่ๆสองนัดรวดครับเรามาต่อกันที่ฟอร์มโดยรวมและผลงานในเกมลีกของทางด้านทีมเยือนอย่างเดอรี่ซิตี้ครับสิบนัดที่ผ่านมาพวกเขาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงห้านัดครับเสมอไปสองและแพ้ไปสามนัดด้วยกันครับ สำหรับฟอร์มการเล่นโดยรวมพวกเขาสามนัดล่าสุดครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียงหนึ่งนัดครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งนัดครับ ซึ่งในเกมล่าสุดครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางด้านคอกซิตี้ครับไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางด้านฟอร์มและผลงานในเกมเยือนพวกเขาห้านัดล่าสุดครับ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงสามนัดครับและแพ้ไปสองนัดด้วยกันครับซึ่งในสองเกมล่าสุดครับพวกเขายังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ครับ ในเกมล่าสุดพวกเขาออกไปแพ้กับทางด้านเซนต์แพทริกแอตเลติกครับไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนทางด้านผลประกอบการเกมเยือนพวกเขาห้านัดที่ผ่านมาครับพวกเขาทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนไปได้ถึงสามนัดด้วยกันครับ และขาดทุนไปสองนัดครับ ซึ่งเกมเยือนพวกเขาสองนัดล่าสุดครับพวกเขายังไม่สามารถทำกำไรให้กับพี่ๆนักลงทุนได้สองนัดติดๆแล้วครับและสุดท้ายครับที่ผลงาน Head to Head เกมในบ้านของแชมร็อกโรเวอร์ที่เปิดพบกับทางด้านเดอรี่ซิตี้ครับมีเก้านัดครับและเก้านัดที่ผ่านมาครับ เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างแชมร็อกโรเวอร์สามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงหกนัดครับเสมอไปสองและแพ้เพียงหนึ่งนัดเท่านั้นครับ ส่วนทางด้านผลประกอบการเกมในบ้านของแชมร็อกโรเวอร์ครับที่เจอกับเดอรี่ซิตี้เก้านัดที่ผ่านมา ซึ่งเรทราคาเปิดเพียงแปดนัดเท่านั้นครับ และแปดนัดที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนไปได้สี่นัดครับ เสมอตัวไปหนึ่งและขาดทุนไปสามนัดด้วยกันครับซึ่งในเกมล่าสุดครับในวันที่สี่เดือนมีนาคมปีสองพันยี่สิบสามครับพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับทางด้านเดอรี่ซิตี้ครับไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งซึ่งในเกมนั้นครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างแชมล็อกโรเวอร์ครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาปอปาครับ และก็ไม่สามารถทำกำไรให้กับพี่ๆนักลงทุนได้ครับและเรามาดูทางด้านผลเปรียบเทียบอัตราต่อรองราคาเอเชียนแฮนดิแคปครับก่อนเปิดตลาดและเปิดตลาดครับสำหรับราคาเอเชียนแฮนดิแคปครับก่อนเปิดตลาดครับอยู่ที่ครึ่งลูกครับซึ่งค่าน้ำทีมเจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง และค่าน้ำทีมเยือนชนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด และทางด้านราคาเอเชียนแฮนดิแคปครับตอนเปิดตลาดอยู่เท่าเดิมครับไม่ขึ้นไม่ลงครับส่วนทางด้านราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ครับ ค่าน้ำให้เจ้าบ้านชนะอยู่ที่ สองจุดศูนย์หนึ่ง ครับ เสมออยู่ที่ สามจุดสามห้า ครับ และค่าน้ำให้ทีมเยือนชนะอยู่ที่ สามจุดห้าศูนย์ ครับ และทางด้านราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ครับเปิดตลาดมาค่าน้ำอยู่เท่าเดิมครับไม่ขึ้นไม่ลงครับ ส่วนทางด้านสูงต่ำเต็มเวลาครับเลทเปิดอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับค่าน้ำสูงชนะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ครับส่วนค่าน้ำต่ำชนะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ครับและทางด้านสูงต่ำเปิดตลาดมาครับมีการเปลี่ยนแปลงในด้านราคาสูงชนะครับ ค่าน้ำไหลลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า ครับส่วนราคาค่าน้ำต่ำชนะอยู่เท่าเดิมครับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด และสำหรับเกมในค่ำคืนนี้ครับเลทราคาเปิดอยู่ที่ทางด้านเจ้าบ้านเป็นต่อครึ่งลูกครับ สูงต่ำเต็มเวลาครับอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับ สูงต่ำแรกเปิดอยู่ที่ครึ่งควบลูกครับสำหรับบักหนึ่งเองครับบอลคู่นี้ขอเลือกอยู่ทางด้านทีมเยือนอย่างเดอรี่ซิตี้ครับ มั่นใจครับว่าเกมนี้เขามาขอแบ่งแต้มไปได้แน่นอนครับและดูจากรูปการแล้วครับ เกมในค่ำคืนนี้น่าจะเป็นเกมคู่ที่อึดอัดที่สุดครับผลสกอร์อาจจะออกมาที่ หนึ่งหนึ่ง ครับและก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสเต็ปสามของวันนี้ครับ นั่นก็คือคู่ระหว่างโทฮัตตันครับเปิดบ้านพบกับทางด้านโทวาเดอร์ สำหรับบอลคู่นี้บักหนึ่งเลือกอยู่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างโทฮัตตันครับ และเลือกไปทางด้านสกอร์สูงครับ คู่ที่สองครับเป็นคู่ระหว่างดันดอครับเปิดบ้านพบกับทางด้านเซนต์แพทริกครับสำหรับบอลคู่นี้ครับบักหนึ่งอยู่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างดันดอครับและเน้นไปที่สกอร์สูงครับ และคู่สุดท้ายครับเป็นคู่ระหว่างแชมร็อกโรเวอร์ครับเปิดบ้านพบกับทางด้านเดอรี่ซิตี้ บอลคู่นี้ครับบักหนึ่งอยู่ไปทางด้านทีมเยือนอย่างเดอรี่ซิตี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับถูกใจพี่ๆกันบ้างหรือเปล่าครับถ้าเกิดถูกใจหรือว่าคิดเห็นตรงกันนะครับก็ขึ้นรถไปด้วยกันครับแต่ถ้าหากว่าไม่ถูกใจพี่ๆท่านใดจะขัดจะสวนก็ไม่ว่ากันนะครับ และสำหรับพี่ๆที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นนะครับยังไม่มีกลุ่มให้แนวทางนะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท ที ดี อี ดี เอ็น โอ หนึ่ง ครับหรือว่า แอท ทีเด็ดโน หนึ่ง ครับและสำหรับพี่ๆที่แอดไลน์มานะครับก็สามารถเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ได้เลยทันทีนะครับซึ่งในกลุ่มของเรานะครับยังมีตัวทีเด็ดตัวเน้นตัว วี ไอ พี ไว้ให้พี่ๆอีกนะครับ และบักหนึ่งการันตีครับพาบวกทุกวันแน่นอนครับอยู่ที่พี่ๆจะจัดสรรงบประมาณและมีวินัยในการเล่นมากน้อยเพียงใดครับ สุดท้ายนี้ครับบักหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆในช่องทาง YouTube ในช่องทีเด็ดบักหนึ่งนะครับที่ติดตามบักหนึ่งครับและก็พี่ๆในกลุ่ม วี ไอ พี ทุกๆท่านครับและก็พี่ๆที่ติดตามบักหนึ่งในทุกๆช่องทางนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ หมูกรอบ